วันนี้นะครับเราก็เป็นตัวแทนของแฟนคลับปัตตานี FC นะครับจะมาสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ staff ของทีมระนองนะครับ ผู้มาเยือนในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ทราบว่ามีความมั่นใจยังไงครับในการที่จะมาเยือนปัตตานีในวันนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับก็เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวมาก็คือว่าเราก็เต็มที่กับเกมครับ
อะไรดรอากาศ
นะครับในส่วนของเกมนี้เราก็จะเต็มที่ นะครับ ครับผม
แล้วมีความมั่นใจถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ครับ คิดว่า
เราก็เผื่อไว้ให้เจ้าบ้านนิดนึงนะฮะ60-40แล้วกันครับผม นะครับผมว่า ในรูปของเกมเนี่ย ฐานะของปัตตานีเจ้าบ้านก็น่าจะเหนือกว่าครับผมในส่วนของระนอง FC ก็น่าจะอยู่ที่40นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเต็มร้อยกับเกมไหมก็คือ
มาลังเงย
ผู้เล่นทุกคนนะฮะก็เตรียมตัวมานะครับก็โอเคครับเต็มร้อยเต็มร้อยครับ
แล้วคิดว่าพรุ่งนี้จะเปิดเกมบุกหรือว่าจะ เป็นยังไงครับรูปเกมพอจะบอกคร่าวๆได้ไหมครับ
ในส่วนของเกมพรุ่งนี้ของระนอง FC ที่วางไว้ก็คือไม่มีว่าปิดนะฮะไม่มีว่าปิดก็คือว่ารุกนี่คือ 100% นะครับรับก็ 100% นะครับ
ลงทีม
โอเคครับนี่ก็เป็นพอสังเกตนะครับเรียกน้ำย่อยก่อนเกมที่เราปัตตานีเจ้าบ้านนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับระนอง FC ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนแฟนบอลปัตตานีนะครับทุกคนนะครับเข้ามาให้กำลังใจนะครับนัดสุดท้ายก่อนที่จะ
ปิดเล็บ
ถือศีลอดนะครับเพื่อเป็นของขวัญให้ชาวปัตตานี FC ต่อไปครับขอบคุณครับ